สวัสดีครับพี่น้องครับมาแล้วแม่ใหญ่เผามาแล้วมาพร้อมกับความให้ใจให้นะพี่น้อง ให้กันโทษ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  มา
นี่ล่ะพี่น้องเคยเคยว่าอยู่เด้ว่าไม่เท่ากับพญาตายเคยผิดกับบ่ผิดตอนนี้ล่ะ
โอ้โทษโทษโทษ
ไปใส่มา
ไปเลยน้ำปูนั่น
ไปคือบ่ฮู้จักกลับมา
เอ้าเขาว่ามันเห็นกัน ไอ้กับเขากินเขาน้ำหายายาไปใส่ก่อนหนูมีรถไปใส่
บ่บ่ถ้าเฝ้าเว้าเรื่องไหมอย่าเฝ้าเว้าเรื่องไหมเว้าเรื่องข่อยกับเจ้ามันแล้วกัน
เนี่ย ว่า ข่อยว่าจะ
ข่อยดีไปยังเจ้ากลับมาทันกันข่อยขับรถเป็นข่อยไปฮอดทีบนเลี้ยงแล้วตอนนี้
เอ้ากุญแจว่างอยู่หันได้ล่ะ
ขับบ่เป็น
นี่คือสิเว้าบู้แท้แต่คันขับบ่เป็น โอ้ยหัวเหลื่อมเว้ย
ศูนย์ ไปให้เว้ย ปานนั้นเขากินข้าวแล้วแล้วเขาเมียบ้านตะเช้าเนาะท่าน ตะเว้นขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้
เฮ้ยข่อยคือว่าเห็นตะเวน
อย่าเว้าเรื่องใหม่ ศูนย์
มามาบ้านเราเห็นยาเลยพี่น้องยาร้อยหนี้จาก
น้อยนี้นั่นล่ะ
ร้อยหนีสิได้
ไปไสบ่จักมา
อืมแม่ยี่ตุ้ยแม่เจ้าไปไสก่อเว้าสู่พี่น้อง
ไปเรียนยโสไปเรียนยโส
ไปนำผู้ใด
ไปน้ำอ้ายใหญ่
โอ้ยคือเป็นสัตว์น่ะ
อ้ายผู้ใหญ่อยู่ยโส
อืมตาย
เพิ่นมายามอันลูกซะไอ้ลูกแม่เพิ่นเพิ่นก็เลยอยากไปเรียนยโส
อืมพญแดงมายามแม่ยี่ลบแม่ยี่ลบก็เลยบ่อยู่นะครับหลังจาก
เลยมาเลยบ่พอแม่
บ่เห็นแม่ซ้ำเลยได้สิได้ กลับแม่นแม่อยู่ก็สิกลับมื้อนี้ล่ะพี่น้องโอ้ยห้วยห้วยแม่หยังบาดนี้ เหตุการณ์บ่คาดฝันเกิดขึ้นแล้ว
ใจให้มันควร
โอ้มันสวน
กะละมังกระสุนเป็น
อ
อืมื
ม อืม นี่พ่อเรากำลังเฮ็ดแนวกินอยู่ครับพี่น้องเจ้าเฮ็ดหยังกินแม่
ลาบเลือด
ฮะ
ลาบเลือด
คือเป็นตาย้านแท้
อันประเดกวันนี้
ครัว
แม่นแม่น
สิออมเนื้อ
โอ้ออมเนื้อใส่
ผัก
ซีลาว
ชีลาวใส่หัวหอม
โอ้ กินข้าวแล้วก็สิได้เดินทางกลับ
ค่ะ
ที่หนองบัวลำพู
เดินทางกลับไปตัดอ้อยพี่น้องไปทำงานโรงงานน้ำตาลมาได้
นะครับพี่น้อง ไปตัดอ้อยโอ้ <laughs> ทำงานโรงงานน้ำตาล
งานโรงงานน้ำตาลแผนกตัด
คลิปนี้กลับมาบ้านย่ำยำถามข่าวหายายยายก็บ่อยู่
ยายบ่อยู่จ้อยได้ยินว่าลูกชายสิมาจะได้ค่อยลักหนีบัดนี้แม่
อืมย่าก็บ่อยู่ นะครับบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวค่อย
แล้วอัน
พิจารณาก่อนขับรถไปพิจารณาไปว่าสิแวะไปหาบ่หรือบ่ไหว
บ่ทันได้รู้ดอกพี่น้องเพราะว่า
คือออกเดินทางก่อน
เอาเอาตามเอาตาม
เอาตาม
ตาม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 ทางตามรถพาไปเอาตาม
ตามรถพาไป
เวลาพร้อม
โอ้
เพราะว่าเฮาสิเต็งเหลงเต็งเลงเต็งเหลงเต็งเลงไปเรื่อยๆแต่ว่ากลับมาฮอดบ้านว่าสิกลับมาหายานล่ะแต่ว่ายาผัดบ่อยู่
ปุ้งลิงปุ้งลิงไปเรื่อยๆ อืมอืม อืม
<laughs> เราไปหมู่บ้านนี่ล่ะ
ในเมื่อวานนี่
ลูกบังเอิญว่านัดกันไว้แล้วล่ะแต่ว่าลูกชายผัดมาหับเอาก็เลยไปนำออดหลอดพี่น้อง
อืม อืม แล้วจากงานทั้งบ้านของไอ้คุณการชัยนะครับร่วมส่งสการคุณยายแล้วก็ได้มาบ้านหาแม่
นี่ ที่แรกก็ว่าสิอยู่นำกันอีกคืนนึงอากาศนั้นว่าบ่เป็นหยังดอกยายซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วล่ะว่าซั่น
นะครับ เนี่ย นี่ อุ้ย ขาด
ซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วล่ะซั่นมื้ออื่นก็หายพระเขาก
แม่นะครับ
็พี่น้องป้องไปเฮา เฮ็ดซอยดีอยู่พี่น้องปองไป
อืมอืมอืม
หลายอยู่เฮ็ดซอยกันบ่เป็นหยังดอกเอี้ยว่าซั่นก็เลยบอกกัน
เออ ก็ได้ถือโอกาสนี้
เลยถือโอกาสมายามยายทั้งบ้าน
นะครับยามยา
มายามยาทั้งบ้านแต่ว่ายาเพิ่นบ่อยู่จ้อย
<laughs> ก็เลยสิกินข้าว
กินข้าวแล้วก็สิเดินทางคือเก่าเพราะว่าสิเอารถไปส่งครู
กินข้าวแล้ว อืม อืมนะครับพี่น้อง
เออไปส่งครูแล้วเพราะว่ายืมรถครูมา
นะครับ อืมนะครับเอาฟดไปไหม
ค่ะ กำลังฟดกำลังฟด
อืมขัวเนื้อพี่น้องครับขัวเนื้อขัวเนื้อ
กว่าเนื้อออมเนื้อออมเนื้อออมเนื้อใส่ผักชีลาวท่านเอาใส่ดอกไว้นี่
ออม อืม อื
เดี๋ยวสิใส่นี่
มนะครับ จะมุ่งครับโอ้ยคนหน่อยแงกไปพี่น้องครับเบิ่งจะเข้ากัน นี่ดิหลานชายหน่อย
ยัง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 
น้องธันวา
เออ
โอ้ย
พูดนะพูดนะโอ้ยเนาะ
โอ้ยเป็นเก้า <laughs> เป็นเก้าเป็นเก้า
เจ้าค่ะ
นี่ครับอืมเป็นเก้า <laughs> นะครับพี่น้อง อืมเดี๋ยวรอรอกับเขาวแล้วนะกินข้าวนำกันนะครับพี่น้องกินข้าวนำกัน
อืม แต่ว่ามีอันหนึ่งอยู่ดิ
อันใดแม่ไม่ยังอ่ะนะ
ยังท่านได้เบิดอยู่
ปลาแดกไม่ยี่ปี
ประแดกไม่เซียน
โอ้ติมันปลาแดกไม่ยี่ปี
ปลาแดกแล้วแซ่บเด้
ที่เขา ที่เขาไปบางอันไปทำบุญบ้านปีใหม่แม่อีแม่เราประแดกต้นยังยังอยู่แม่
ปีใหม่ปีใหม่ อืม อื
ประแดกอีแม่เซียนนี่นี่
มปลาแดก
ยายยังบ่แซ่บ
ยายยังว่าแซ่บว่าซั่นมีตุ้ยว่า
ปลาแดกมาแต่ไสคือแซ่บแท้เนาะ
ยังยังบอกกันอยู่ว่าเดี๋ยวสิไปเรียนสิไปขอประแดกอีกพะนะเพราะว่าแม่เราว่าเราสิไปอันเราสิลงไปหาหมู่เรา
<laughs> อืม
อันเพราะว่าการใช้ผู้เว้าบ่ว่าคันเราลงไปนี่เราบ่ได้ประแดกน้อยๆเราเลยว่าจะค่อยมาเอาใหม่
อืม
จะค่อยมาเอาใหม่เดี๋ยวแม่สิลงไปเอาอยู่อั่น
บ้านคันตะเกียน
บ้านคันตะเกียนติที่เราว่านั่นน่ะ
แม่นแม่น เลข
เราว่าเราลงไปจังซี่หมู่เราเอาให้หลายหลายกันจังไปพาเราไปจังค่อยมาเอาน้ำแม่ใหม่ว่าซั่นมื้อนั้นเราได้ตักตอนยังยังอยู่นี่เนี่ย
อื ม อื ม
ประแดกอีแม่เซียนแหม
อืมนะครับพี่น้อง
อืม ซ้อนหลายแซ่บว่าซั่นเนาะประแดก
แม่น
แซ่บตำบักหุ่งยายยัง
เราหน่วงดี
ตำหุ่งแซ่บโอ
ว่าแซ่บ
เออ้แต่ขนาดยายังย่องว่าแซ่บปะนะ
ย อืม
บ่บ่บ่ย่องคนง่ายๆเด้หันยานั่นก็ได้เราย่องปลาแดกมาเยเซียน
<laughs>
ตำ
กับปลาแดกมาเยปีแล้วย่องย่องแล้วเราอ่อนซ้อน
เออ เออ อืม นะครับ
คิดฮอดคิดฮอดโอ้อีแม่ค่อยไป ดีเชิงสุขเรามีคน ลูกเต้าคิดฮอดเราจังซี่เราก็แสดงว่าเราขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเพราะว่าเราเราเรามอบความสุขไว้ให้ทั้งหลัง
อืม อืม
มอบความสุขไว้ทั้งหลังหลาย
บ่ให้โศกให้เศร้าว่าซั่นยายว่านะครับพี่น้องเราขอบคุณความฮักความแพงพี่น้องเรานะครับที่มีให้
จ้ะ
ยายเซียนนะครับอ่าตอนนี้คุณยายก็ไปดีถึงสุขแล้วนะครับพี่น้องบ่เป็นหยังดอกนะครับมีพบก็ต้องมีพรากมีจากก็ต้องมีเจอแต่ว่าก็การจากไปแบบนี้คือบ่ได้เจอกันอีกนะครับพี่น้อง
แม่น พ่อทุกคนพ่อทุกคน
ครับ นะครับ
โอ้
ครับ
ยจะมาจากเว้าน้ำเนาะจะมาจากเว้าน้ำเนาะ
โอ้โฮโตๆๆๆโดไดไดโนเสาร์
จะมันอยากเว้าน้ำเด
ครับครับโอ๊ย้เนาะ
อคนนี่เนาะ
คนน้อย ฮึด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 
เอาเขาเจ้าคือแจกเขาวัน
อืมนะครับ
เขาเจ้าบ่
โอ้ยจะไม่ยากเลยพี่น้องเอ้ย
ข่อยก็สิได้กินกับหมา ข่อยก็สิได้กินกับหมาหน่อยนี่สิ
ยุบ ยุบพุ่นข่อยไก่เฮ็ดคือกันยาย
อยู่เพิ่นก็คือกัน
บ่
ยายหน่วย
ยายน้อยก็บ่กินบักพริก
บ่กินของพี่คือกันเออ
กินบ่ได้
กินเผ็ดว่าซั่น
เฮ็ดกิน
เออ
อืมดิ
ข่อยเลยว่าข่อยข่อยลืมแล้วซั่นดอกข่อยเห็นไม่ยี่ตุ้ยซั่นดอก
อืม อืมโอ้ย
แยกบักพริก
สองประเภท
สองประเภทคือแยกไปซะก่อน
อืมนะครับพี่น้อง
จังเอาพริกใส่สุดท้าย
อ๋อมันใกล้สิแล้วตัวนี้
แล้วตัวนี้แล้วสุดท้ายเด้นี่
อืม
มีแต่เอาผักหอมที่ลาวใส่กะกะก็กินแล้ว
อื
สมพักขอก็ว่ามันพ่อกินอยู่
ม
ก็ท่านสิใจหายเลย
อืม เอ้ยสิแจ้งให้หยังเนาะ
ไปใส่บ่กลับมา
โอ้ว่ามันเห็นเนาะ
บ่เห็นบ่ได้ไปแนมคนปานนั้น
เอ้าแนมได้ไหมล่ะมีตาหลังได้ไหมล่ะ
เอ้ย
แม่แอมมาแล้วเนี่ย
ฮึ
เร็วๆเข้าไปส่งแม่แอมเปล่า
ไป ฮึไปเลยแอมไปโรงเรียนแล้ว
ไปไหม ไปส่งแม่แอมเปล่า
<laughs>
ทาน โอ้ยมีแต่ไปถึงไหนเลยว่าเดิน
นะครับพี่น้อง
เรื่องข่อยสิเมียล่ะเดี๋ยวนี้
กระเพาะ
สิกลับเดี๋ยวนี้แหละ บ่ทันได้เห็นข่อยดอก
<laughs> จะกลับแล้วนะครับพี่น้องกินข้าวแล้วก็จะกลับนะครับ
กลับแล้วพี่น้อง
กินข้าวแล้วก็จะกลับ
ไปนำทาง
แม่นปุ้งลิงปุ้งลิงไปเรื่อยๆแม่นนะครับ
ถ้าเทียมีเหตุการณ์นำทางก็สิเว้าสู่พี่น้องเขาฟังดอกถ้าเทียพ่อ
ฮะ
แนวที่เป็นแต่อยากให้พี่น้องเขาเบิ่ง
ผู้ใด
อื
นำก็
มาแต่จังหวัดเชียงไม่ได้งานอสม
ม นะครับ
อืมบริมาจากพื้นที่สีเขีย
นะครับ แม่นะครับ
ว มาจากหนองบัวลำพู
เนี่ย
บัดนี้ก็สิกลับหนองบัวลำพูคือเก่าล่ะพี่น้อง
พารุแม่นะครับพี่น้องนะครับ
เอาคือแซ่บแท้
แซ่บปะ
แซ่บแซ่บอีหลีเดี๋ยว
อืม
เอาน้ำปลาใส่จักหน่อย
อืมอืม อืม อืมเดี๋ยว
จ้า
ครับ สิบอกเพิ่นอยู่ดอกไปฮอดน่ะก็กลับก่อนเด้อก็สิว่าจั่งซี้นะครับบอกแม่ประธานอสมอยู่ดอกบอกป้าแตอยู่ดอกป้าแตกลับก่อนเด้อก็สิว่าจั่งซี้นะ ความมื้อคืนนี่ นะครับ นะครับ อืม
เอาแม่นอีหยังล่ะไปเบิ่งอีหยังล่ะบาด
นี่เด้เล่นหยังบ่
นี่เพิ่นหัวใส่ลูกพริกปุ่นแล้วผู้ใดอยากบีบพริกบีบใส่ใส่
อืมนะครับ บรรยากาศรอบ
แซ่บแล้ว
สองคัน
บ้านนะครับพี่น้องบรรยากาศรอบบ้านนะครับ
สองกองเลยบ่เขา
เช้านี้ที่สะพือใต้นะครับพี่น้องเฮานะครับ
ให้ข่อยกองหน่อยก็พอจะเอากองใหญ่
นะครับ เช้านี้ที่สะพือใต้นะครับ
ฮะ
อาจจะได้กินข้าวแล้วก็จะได้เดินทางกลับกันนะครับ
ก็หนึ่งเขามันมาเขาได้
นะครับพี่น้อง
เพราะว่า
แล้วกินแล้วกันเบิ่งก่อน
นะครับอืม
เออ
นะครับเอาท่านกำลังสู้กัน
ว่าแม่นข่อยเอาไว้ก็มีแต่ข่อยกับหมาหน่อย
นะครับ บรรยากาศที่บ้าน
มานี่มา
ใส่
นะครับ
นี่มา
หมาตัวไหนมากันนี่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 
ที่สะพือใต้นะครับพี่น้องคลิปนี้นะครับ นั่นนะนะครับพี่น้องเอาเรื่องยิงเข่าน้ำกันนะครับพี่น้อง
ครับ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 
เอาสุกไปบ้านนี้แม่ ไม่ยังมันเอายังออกบ้านนี้ โอ้ยกูกูกูเซ็นผม
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
อืม
อืม
เอา โอ้คือหอม
หมอก็บอกพริกใส่น้ำกุ
โอ้ก็บอกพริกใส่น้ำกรดโอ้ย
ตักไว้แล้ว
เอาคนๆแล้วก็เอาไปขึ้นข้างไหมให้บอกพริกมันสุก
ว่าว่าว่าพอแล้ว
มันสิบ่เผ็ด
เอ๊ะนั่นนั่นนั่นกันบ่เผ็ดหน่วยมันก็จงไว้ให้เจ้าแล้วพอแล้ว
อืม
ใส่หลายหน่วยกับเบ็ดอีก
นะครับพี่น้องป๊าด
แม่นพอแล้วจบมีแต่กิน
เอาเอา ตักตักตักออกมานะครับ
มีแต่กินมีแต่กิน
อืม
สมพักอยู่หันกับพี่น่ะ
ใส่สมพักอยู่ใส่อีกวันนี่
นั่นล่ะในกะละมังน่ะ
ปาดโธ่บาดนี้ มีแต่แนวเป็นตาแซ่บ อืมนะครับพี่น้องนะครับ เอาเอาตักตักบู๊ยมาพี่น้องที่เขาน้ำกันปาดโถมีหอดพักอันยังก่อนหัวจิงไข่เป็นต้นอยู่บาดนี้
มัดอย่างดีแต่ว่ามันแตกออก สิได้เก็บออกอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะ
นะครับ อืม นะครับ
นี่เนี่ย
คัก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 
อื ม เอาออกก่อน
โถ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 อ่ะ มาพี่น้องเฮากินข้าวนำกันนะครับคลิปนี้กินข้าวแล้วก็จะได้เดินทางนะครับขอบคุณความมาความแพงพี่น้องเฮานะครับที่ถามข่าวถามข้าวมานะครับก่อนที่จะเดินทางนะครับกินข้าวก่อนกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับพี่น้องเอ้า คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ขออนุญาตพี่น้องครับปิดคลิปคลิปหน้าครับพอกันไหมนะครับสุดท้ายปลายเมื่อพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู้ขู่สู้คนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพอกันไหมคลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ